จรวดขยะอวกาศกำลังกลายเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงหรือไม่คุณคงไม่คิดว่าขยะอวกาศ จะเป็นปัญหาที่ใหญ่โตขนาดนี้แต่ในความเป็นจริงการขยายตัวของอุตสาหกรรมอวกาศทำให้ขยะในวงโคจรรอบโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะวิกฤตที่เรียกว่ากลุ่มอาการเคสเลอร์ Kessler Syndrome ที่อาจทำให้การสำรวจอวกาศในอนาคตเป็นไปได้ยากขึ้นอย่างมาก แต่ทำไมเราถึงต้องกังวล และมีทางออกอะไรบ้าง มาเปิดโลกขยะอวกาศกันเลย แล้วทำไมขยะอวกาศจึงเป็นปัญหาที่เราต้องใส่ใจ ด้วยการเพิ่มขึ้นของดาวเทียม และภารกิจอวกาศขยะในวงโคจรกำลังเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจนำไปสู่การชนหน้ากันของขยะเหล่านี้ และสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงต่อดาวเทียม และยานอวกาศที่ใช้งานอยู่ทาง ESA สำนักงานอวกาศยุโรป จึงได้พัฒนา ดัชนีสุขภาพอวกาศ Space Environment Health Index เพื่อวัดและประเมินความเสี่ยงจากขยะอวกาศอย่างมีระบบ ดัชนีสุขภาพอวกาศคืออะไร เป็นเครื่องมือที่ช่วยวัดความเสี่ยง และผลกระทบของขยะอวกาศต่อสิ่งแวดล้อม ในวงโคจร โดยพิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น ขนาดอายุการโคจรความสามารถในการหลบหลีก และความเสี่ยงต่อการระเบิดของวัตถุ ในอวกาศดัชนีนี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่าสภาพแวดล้อมในวงโคจรมีความเสี่ยงแค่ไหน และช่วยในการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่อลดผลกระทบ แล้วดัชนีนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไร ดัชนีนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือวัดเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวทางในการสร้างนโยบายและกฎระเบียบที่ช่วยลดขยะอวกาศในอนาคต เช่น การใช้ดัชนีนี้ในกระบวนการออกใบอนุญาตภารกิจอวกาศการกำกับดูแลและการประกันภัย ซึ่งจะช่วยให้แน่ใจว่าภารกิจใหม่ จะไม่เพิ่มความเสี่ยงให้กับสิ่งแวดล้อมในวงโคจร แต่ทำไมเราถึงต้องรีบแก้ปัญหานี้ ด้วยการเพิ่มขึ้นของขยะอวกาศความเสี่ยงต่อการเกิด กลุ่มอาการเคสเลอร์ กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจทำให้วงโคจรรอบโลกเต็มไปด้วยขยะ และทำให้การสำรวจอวกาศในอนาคตเป็นไปได้ยากขึ้นอย่างมาก ดังนั้นการแก้ปัญหาขยะอวกาศจึงเป็นสิ่งที่เราต้องรีบทำเพื่อรักษาอนาคตของการสำรวจอวกาศ คุณคิดว่าการแก้ปัญหาขยะอวกาศควรเริ่มต้นจากไหน การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อลดขยะอวกาศ หรือการสร้างกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้น มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ